ก็สวัสดีว่าที่คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาววัชรีแดนดีนะคะ เป็นพยาบาลประจำห้องเด็กอ่อนนะคะ ค่ะ
Test โอเค
เดี๋ยววันนี้จะมาสาธิตอาบน้ำนะคะ แต่ว่าในห้องนี้อาจจะเป็นคลาสใหญ่หน่อย คุณแม่ที่อยู่ด้านหลังบางทีอาจจะมองไม่ชัดเจนนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดคุณแม่คุณพ่อมาคลอดที่นี่ เดี๋ยวเราจะมีคลาสสอนให้คุณแม่เตรียมความพร้อมก่อนกลับบ้านอยู่แล้วทุกท่านนะคะเนาะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตอาบน้ำกันเลยนะคะ ก่อนที่จะอาบน้ำให้น้องนะคะ ถ้าเป็นช่วงเดือนถึง 2 เดือนแรกเราจะอาบน้ำวันละ 1 ครั้งนะคะ แต่ว่าเลือกช่วงเวลาที่ไม่เช้าเกินไปหรือว่าไม่เย็นเกินไปนะคะ ประมาณสัก 11 โมงหรือว่าเที่ยง ถ้าเป็นช่วงบ่ายก็คือบ่าย 2 บ่าย 3 ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ก่อนที่จะอาบน้ำให้น้องก็คือเราจะอาบก่อนที่จะให้น้องทานนมนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดทานนมอิ่มแล้วไปอาบน้ำเดี๋ยวน้องเขาจะมีสำลักนมสำลอกนมได้นะคะ ก่อนที่จะอาบน้ำให้น้องเราก็จะเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างให้พร้อมให้หยิบจับได้ใกล้มือนะคะเนาะอุปกรณ์ก็จะมี 1ก็จะเป็นน้ำอาบกะละมังน้ำอาบนะคะ ถ้าเกิดอยู่ที่บ้านถ้าเป็นกะละมังเล็กอย่างเงี้ยที่แผนกเราก็จะมีกะละมังหนึ่งสำหรับอาบสระผมกะละมังหนึ่งสำหรับอาบน้ำให้น้อง หรือว่าถ้าเกิดอยู่ที่บ้านเป็นกะละมังเดียวก็ได้ค่ะกะละมังใหญ่อาบสระพร้อมกันเลยก็ได้ แล้วแต่คุณพ่อคุณแม่สะดวกนะคะ แต่น้ำที่ใช้อาบให้น้องเราจะใช้เป็นน้ำอุ่นนะคะ ก่อนที่จะอาบให้น้องเราต้องเทสในขวดเดียวกันได้เลยนะคะ ต่อไป อันนี้ก็จะเป็นสำลีปลอดเชื้อใส่น้ำต้มสุกที่เย็นแล้วนะคะ ตัวนี้เราจะไว้เช็ดตานะคะ เดี๋ยวหลังอาบน้ำเสร็จพยาบาลจะสาธิตให้คุณพ่อคุณแม่ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นสำลีแอลกอฮอล์ 70% นะคะ ตัวนี้เราจะไว้เช็ดสะดือนะคะ เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จก็จะสาธิตให้ดูอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็หวีนะคะ หวีก็จะเป็นแปรงขนนุ่มสำหรับเด็กอ่อนโดยเฉพาะนะคะ ส่วนตัว cotton bud หรือว่าไม้พันสำลีนะคะสำหรับเด็กอ่อนเราจะใช้เป็นไซส์เล็กนะคะไซส์เล็ก ตัวนี้เราจะไว้เช็ดสะดือ แล้วก็ถ้าเกิดเช็ดทำความสะอาดหู เราจะใช้เช็ดแค่หูใบหูรอบนอกนะคะ เดี๋ยวพยาบาลจะสาธิตให้คุณแม่ดูอีกทีนึงนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นที่คีบสำหรับคีบสำลีเช็ดตานะคะ ต่อไปก็จะเป็นกลุ่มของผ้าเช็ดตัวนะคะ ผ้าเช็ดตัว ผ้าห่อตัวนะคะ ผ้าเช็ดตัว1ผืน ผ้าห่อตัว1ผืนนะคะ แล้วก็ เสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าเด็กอ่อน แล้วแต่คุณแม่เลือกใช้ แต่ว่าเราจะแนะนำเลือก หลีกเลี่ยงเสื้อผ้าที่เป็นซิปเป็นกระดุมนะคะ เพราะว่าจะทำให้ระคายผิวน้องได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมีแพมเพิร์สหรือว่าผ้าอ้อมสำเร็จรูปก็ได้ หรือว่าคุณแม่จะเลือกใช้เป็นแบบ ใช้ผ้าอ้อมพับพันเป็นผ้านุ่งให้น้องก็ได้นะคะ แล้วแต่คุณพ่อคุณแม่สะดวกใช้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นถุงมือนะคะถุงมือใส่ให้น้องนะ ถ้าเราเตรียมของอุปกรณ์ทุกอย่างให้เรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะเราก็จะอาบน้ำให้น้องเลยนะคะอันดับแรกก็ถอดเสื้อผ้าให้น้องก่อนนะคะ ถอดเสื้อผ้าเสร็จแล้วก็ถอดแพมเพิร์สออกนะคะ เวลาถอดนะคะจับขาน้องยกสองข้างแบบนี้เลย อันดับแรกเวลาอาบน้ำเราจะสระผมให้น้องก่อนนะคะสระผมเนี่ยสามารถสระได้ทุกวันเลยหรือว่าคุณแม่คุณพ่อจะเลือกสระวันเว้นวันก็ได้แล้วแต่สภาพอากาศนะคะแต่ว่าอันดับแรกเวลาสระผมเราจะต้องห่อตัวให้น้องก่อนนะคะหนึ่งหลักก็เพื่อให้น้องเขาไม่ดิ้นคุณแม่จะได้สระผมได้ถนัดสองเลยก็คือไม่ให้น้องเขาหนาวเกินไปนะคะในช่วงที่น้องเขาสระผมนะเราจะใช้เป็นผ้าอ้อมผืนใหญ่หรือว่าผ้าขนหนูก็ได้นะคะคุณแม่พับมุมลงมาด้านหนึ่งให้เป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้นะคะ คุณแม่ที่มีผ้ามีหุ่นทำตามพยาบาลได้เลยนะคะพับมุมผ้าลงมาให้เป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้มุมหนึ่งนะคะ แล้วก็วางผ้าลงนะ เสร็จแล้วอุ้มน้องนะคะเวลาอุ้ม น้องเด็กอ่อนนะคะที่สำคัญเลยคือต้องระวังคอเขานะคะคอเขายังไม่แข็งแรงนะคะต้องประคองคออันดับแรกเลยนะคะ เอาน้องวางลงกึ่งกลางผ้านะคะให้คอพ้นขอบ เนี่ยใช่อย่างนี้เลยนะคะ ให้คอพ้นอยู่ในขอบผ้าพอดีนะคะแล้วก็ลงวางอยู่กึ่งกลางผ้าพอดีนะคะ เสร็จแล้วก็ห่อตัวให้น้องนะคะเอาแขนเขาแนบลำตัวไว้นะคะ เดี๋ยวพยาบาลจะยกขึ้นให้ดูอีกทีนึงนะ ตลบชายผ้าอ้อมขึ้นมาอย่างนี้นะคะ อ้อมทับมาแขนด้านนี้เอา ทับแขนผ้าชายผ้าด้านนี้ไว้นะคะเสร็จแล้วอีกข้างนึงก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ตลบอ้อมขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ด้านนี้นะคะจับมุมผ้าไว้นิดนึงแล้วก็ตลบอ้อมขึ้นมาจะอยู่ในลักษณะอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วชายผ้าที่เหลือ ด้านล่างอย่างนี้นะคะ คุณแม่ตลบอ้อมขึ้นมาด้านบนเลย จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกห่อแบบมัมมี่นะคะ หลังจากห่อตัวเสร็จแล้วนะคะ เวลาอาบน้ำให้น้องสระผมนะคะ ที่สำคัญเลยคือระวังอย่าให้น้ำเข้าหูน้องนะคะ เราจะใช้นิ้วหัวแม่มือแล้วก็นิ้วชี้เราปิดรูหูน้องให้สนิท หรือจะพับใบหูปิดรูหูได้เลยนะคะ เพราะว่ากระดูกหูของเด็กอะค่ะเขายังอ่อนอยู่ เวลาพับใบหูลงน้องเขาจะไม่เจ็บนะคะ แล้วก็บางทีถ้าเกิดเราใช้มือ ปิดเฉยๆ มือเราอาจจะขยับเขยื้อนในช่วงที่อาบน้ำอาจจะทำให้มีน้ำเข้าหูน้องได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเราใช้วิธีพับใบหูปิดรูหูอันนี้วิธีนี้จะป้องกันน้ำเข้าหูได้ดีกว่านะคะ แล้วก็3นิ้วที่เหลือเราประคองคอน้องตรงไหล่ตรงนี้ให้กระชับนะคะ เสร็จแล้วอุ้มน้องในลักษณะท่าแนบลำตัวขวางลำตัวแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ อย่างนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะ ใช้ เป็นผ้าขนหนูผืนเล็กหรือว่า ฟองน้ำที่ช่วยในการอาบน้ำนะคะ เราก็จะใช้ผ้าหรือฟองน้ำชุบน้ำแล้วก็บิดผ้าให้หมาดๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มเช็ดหน้าให้น้องก่อนนะคะ เช็ดหน้าบริเวณหน้าให้สะอาดนะคะ พอเช็ดหน้าสะอาดเสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำใส่ผมให้เปียกเนาะใช้ผ้าหรือฟองน้ำอันนี้นะคะ ชุบน้ำแล้วก็บิดน้ำออกลูดให้น้ำผ่านตรงที่ศีรษะให้ผมเปียกเลยนะคะ พอเอาน้ำใส่ผมเปียกเสร็จแล้วต่อไปเราก็ใส่แชมพูนะคะ กดแชมพูประมาณสักบีบหรือ2บีบนะคะ แล้วก็เอาน้ำใส่แชมพูถูที่มือให้เป็นฟองก่อน แล้วก็สระวงที่ศีรษะน้องได้เลยนะคะ ฟอกสบู่ฟอกแชมพูให้เป็นฟองให้ทั่วศีรษะนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ตัวผ้าชุบน้ำล้างแชมพูออกให้สะอาดนะคะ ชุบน้ำแล้วก็ บีบน้ำออกนะคะ อยู่ในลักษณะอย่างนี้ นะคะ ล้างจนกว่าแชมพู จะสะอาดเนาะพอเราล้างแชมพูสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเอาน้องวางที่เบาะนะคะ แล้วก็เช็ดหัวน้องให้หมาดๆเนาะ คลายผ้าออก เสร็จแล้วก็เช็ดหัวน้องให้หมาดๆนะคะ พอเช็ดหัว เช็ดผม เสร็จแล้วเราจะอาบตัวให้น้องนะคะ เวลาอุ้มน้องลงอ่างนะคะ ประคองตรงคอท้ายทอยนี้ด้วยมือด้านนี้นะคะ ประคองคอท้ายทอย แล้วก็มืออีกข้างนึงล็อกขาสองข้างอยู่ในลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วก็อุ้มน้องลงกระมังนะคะ ให้น้องอยู่ในท่านั่งสมมุติน้องอยู่ในกะละมังนะคะ นอนนั่งอยู่ในกะละมังแล้วก็เอนตัวไปด้านหลังนะคะใช้มือด้านนี้ประคองน้องนะคะแล้วก็อาบน้ำนะคะเอาน้ำใส่ตัว เนี่ยค่ะชุบน้ำแล้วก็ รูดเอาน้ำพอตัวเปียกเสร็จแล้วเราก็ ฟอกสบู่นะคะกดสบู่แล้วก็ฟอกให้ทั่ว พอฟอกสบู่สะอาดเสร็จแล้วเราก็ ล้างสบู่ออกให้สะอาดด้วยผ้านี้เนาะพอเราอาบด้านหลังด้านหน้าอันนี้สะอาดเรียบร้อยเราจะอาบด้านหลังให้น้องนะคะพออาบด้านหลังเราจะใช้มือด้านนี้นะคะ ประคองไปที่ใต้รักแร้น้องนะคะแล้วก็โน้มตัวเข้ามาด้านหน้านะคะให้แขนน้องเกี่ยว ฝ่ามือด้านนี้เราไว้ให้น้องอยู่ในลักษณะท่านั่งอยู่ในอ่างอะค่ะแล้วก็โน้มตัวเข้าไปข้างหน้านะคะแล้วก็เราจะอาบด้านหลังนะคะเหมือนเดิมเลยเอาน้ำใส่ตัวให้เปียกนะคะชุบน้ำขึ้นมาแล้วก็บีดรูดให้เปียกตัวนะคะแล้วก็ใส่สบู่เหมือนเดิมค่ะฟอกสบู่ให้ทั่วอันนี้คือน้องเขานั่งอยู่ในกะละมังนะพยาบาลแค่ยกให้ดูนะคะแล้วก็ฟอกสบู่ให้ทั่วนะคะพอฟอกสบู่เสร็จแล้วเราจะเน้นตามซอกต่างๆนะคะซอกคอรักแร้ขาหนีบข้อพับเนาะแล้วก็ล้าง สบู่ออกให้สะอาดพอล้างสะอาดเสร็จแล้วพอน้องเราจะเอาน้องขึ้นจากกะละมังนะคะให้คุณแม่อุ้มน้องในลักษณะท่าเดิมที่เราอุ้มเขาขึ้นมานะคะ ช้อนตรงใต้ คอนะคะแล้วก็ล็อกขาสองข้างอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็รีบวางน้องลงบนเบาะนะคะแล้วก็ห่มผ้าให้น้องเพื่อเช็ดตัวให้แห้งนะคะ เช็ดตัวเวลาเช็ดตัวให้น้องเราจะใช้ลักษณะ ใช้ผ้าซับนะคะคุณแม่ซับเบาๆนะคะไม่ถูแรงเนาะเพราะว่าผิวน้องเขายังบอบบางอยู่นะคะ พอเราเช็ดตัวให้น้องแห้งเสร็จแล้วเราจะเปลี่ยนผ้าขนหนูผืนใหม่นะเพราะว่าผืนนี้ มันจะเปียกน้ำจะทำให้น้องหนาวนะคะเราจะต้องเปลี่ยนผ้าผืนใหม่นะ เราจะหยิบสำลีเช็ดตา เป็นคู่หรือว่า2ก้อนพร้อมกันทุกครั้งนะคะบิดน้ำออกให้หมาดๆนะคะจับตรงด้านนอกของสำลีที่จะเช็ดตาให้เขานะคะจะไม่จับด้านในที่จะเช็ดตาให้น้องนะคะ3นิ้วมือที่เหลือเราประคองหน้าน้องให้นิ่งๆนะคะเช็ดจากหัวตาไปหางตานะคะเช็ดไปครั้งเดียวเช็ดปื๊ดครั้งเดียวไม่เช็ดย้อนไปย้อนมาเพราะอะไรเพราะว่าเวลาที่เราเช็ดนะคะเราจะป้ายเอา ขี้ตาเอาเชื้อโรคออกไปข้างนอกถ้าเกิดเราเช็ดย้อนเข้าไปข้างในอีกทีหนึ่งก็จะเอาเชื้อโรคหรือว่าขี้ตาที่เราเช็ดออกมากลับเข้าไปในดวงตาอีกรอบหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเช็ดเราจะเช็ดทางเดียวปื๊ดไปทีเดียวถ้าเกิดน้องยังมีขี้ตาอยู่ยังไม่สะอาดคุณแม่ต้องเปลี่ยนสำลีก้อนใหม่นะคะ พอเช็ดตาสะอาด เวลาที่เราจะเช็ด หูหรือว่าเช็ดน้ำมูกให้น้องได้ คุณแม่จะใช้เป็นสำลีก้อนที่เราเช็ดตาให้น้องเช็ดก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นตัว cotton bud หรือไม้พันสำลีก็ได้นะคะ ถ้าเกิดใช้เป็นตัว สำลีก้อนเนาะ ตอนที่คุณแม่เช็ดหูอะค่ะ หยิบก้อนเดียวก็ได้ แต่ว่าถ้าเวลาเช็ดตาต้องหยิบสำลี2ก้อนทุกครั้งนะคะ บิดน้ำออกให้หมาดๆนะ เวลาเช็ดนะคะ มือข้างหนึ่งหยิบสำลีนะคะ มือข้างหนึ่งจับน้องหน้าน้องกดเบี่ยงไปด้านข้างนะคะ เพราะว่าเวลาที่จะเช็ดให้เขาอะค่ะ น้องเขาจะไม่ได้อยู่นิ่งๆเหมือนหุ่นแบบนี้นะ น้องเขาจะดิ้นร้องนะคะ คุณแม่กดล็อก หันหน้าไปด้านข้างแล้วก็เช็ด เวลาเช็ดนะ เช็ดใบหูรอบนอกตรงนี้นะคะ ตรงร่องใบหูนะคะ แล้วก็ซอกหูด้านหลังนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นตัว cotton bud ก็ได้ เวลาเช็ดนะ ใช้ตรงเช็ดตรงหูใบหูรอบนอกนะคะ แล้วก็ ด้านหลังใบหูนะคะ เราจะไม่ใช้ cotton bud เช็ดเข้าไปด้านในรูหูเด็ดขาดเลย เพราะว่าอาจจะทำให้ตัว cotton bud เนี่ยทิ่มเยื่อแก้วหูทะลุได้นะคะ เสร็จแล้วเช็ดทั้งสองข้างเนาะ ถ้าเกิดมีน้ำมูกนะคะ คุณแม่สามารถใช้ cotton bud เนี่ยเช็ดได้ เด็กแรกเกิดอาจจะทำให้มีน้ำมูก มีไอจามได้นะคะ เพราะว่าน้องบางคนคือหูรูดกระเพาะเขายังไม่แข็งแรง เวลาทานนมอิ่มไปใหม่ๆ อาจจะทำให้มีแหวะนมสำรอกนมได้ นมบางส่วนอาจจะทำให้นมอะค่ะค้างอยู่ในโพรงจมูก อาจจะทำให้น้องมีจาม มีน้ำมูกได้นะคะเนาะ ใช้ cotton bud เช็ดได้เวลาหลังอาบน้ำนะคะ เวลาเช็ดนะ คุณแม่ใช้มือล็อกหัวน้องให้นิ่งๆนะคะ จับล็อกหัวให้นิ่งอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใช้ตัว cotton bud เช็ดรอบหู ตรงรูจมูกนะคะ เช็ดทั้งสองด้านเลยนะคะ แต่ว่าที่สำคัญเลยคือคุณแม่ต้องจับ หน้าน้องให้นิ่งๆเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดหน้าเขาไม่นิ่งเวลาเช็ดเขาสะบัดไปมา อาจจะทำให้ตัว cotton bud อะค่ะ ทิ่มเข้าไปในรูจมูกได้นะคะเนาะ พอเช็ดทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ เราจะเช็ดสะดือนะคะ สะดือเราจะใช้ตัวสำลีแอลกอฮอล์ 70% ในการเช็ดนะคะ เวลาใช้คุณแม่กด ตัวสำลีขึ้นแล้วก็ หยิบสำลีออกมานะคะ สะดือของน้อง ตรงนี้นะ แต่ว่าหุ่นตัวนี้เขาจะไม่มีสะดือค่ะ ถ้าน้องจริงๆเขาจะมีปลายตรงนี้ยื่นออกมาประมาณ 2-3 เซนประมาณนี้นะคะ จะติดอยู่ตรงนี้แล้วปลายก็จะยื่นออกมานะ เวลาเช็ดนะคะ จับปลายสะดือตั้งขึ้นให้สุดเนาะแล้วก็ใช้ตัวสำลีแอลกอฮอล์เช็ดตรงโคนสะดือนี้ก่อนนะคะวนให้รอบ เสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะเช็ดตรงปลายสะดือนะคะแต่ให้เปลี่ยนสำลีก้อนใหม่นะ พอเช็ดตรงโคนสะดือตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จะเช็ดตรงปลายสะดือเนาะที่มันมีท่อนนี้ค่ะ จับตั้งขึ้นให้สุดแล้วก็เช็ด วนให้รอบนะคะ เช็ดตาเช็ดสะดือเรียบร้อยแล้วเราก็จะแต่งตัวให้น้องนะคะ ถ้าเกิดใส่แพมเพิร์สหรือว่าผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะคะ คุณแม่ระวังขอบตรงนี้นะคะเวลาใช้ต้องกางขอบออกให้สุดเพื่อไม่ให้ตรงขอบเนี่ยเสียดสีกับตรงขาของน้องนะคะแล้วก็จับขาน้องทั้งสองข้างยกก้นขึ้นสอดแพมเพิร์สเข้าใต้ก้นน้องนะคะแล้วก็ใส่ เดี๋ยวนะคะค่ะได้ค่ะพี่เดี๋ยวนะคะแป๊บ อย่างนี้นะคะ ใส่ให้พอดีกับตัวน้องนะคะแล้วก็ตรงขอบตรงนี้ค่ะคุณแม่จับ ให้กระชับกับตรงขาน้องเพื่อไม่ให้มันกดตรงนี้ค่ะขอบตรงนี้เสียดสีกับซอกขาของเขานะคะเพื่อลดการระคายเคืองนะพอใส่แพมเพิร์สเสร็จแล้วเราก็จะแต่งตัวให้เขาค่ะ
เนอร์เซอรี่จะมีชุดให้ใช่ไหมคะ
ใช่อะไรนะคะ
คุณแม่ไม่ต้องเตรียมเข้าไปเนาะ
ใช่ค่ะไม่ต้องเตรียมนะคะถ้าคุณแม่มาคลอดที่นี่นะคะชุด ทั้งชุดตอนที่อยู่โรงพยาบาลชุดวันกลับบ้านไม่ต้องเตรียมมานะคะชุดวันกลับบ้านผ้าห่อตัวเราก็จะมีให้เรียบร้อยค่ะพวกขวดนมอะไรก็ไม่ต้องเตรียมมานมก็ไม่ต้องเตรียมมานะคะแต่ว่าสิ่งที่คุณแม่จะต้องเตรียมมาคือ ที่ปั๊มนมนะคะสำคัญเลยที่แผนกเราเน้นส่งเสริมให้คุณแม่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะเนาะแต่ว่าที่นี่คือคุณแม่น้องอาจจะไม่ได้ขึ้นไปหาคุณแม่นะแต่ว่าเราก็จะให้คุณแม่ลงมากระตุ้นน้ำนมนะคะวันหนึ่งเราจะให้กระตุ้นน้ำนมได้2รอบก็คือรอบเช้า9โมงถึง11โมงนะคะรอบ2ก็จะเป็นรอบบ่ายบ่ายโมงถึงบ่าย2นะคะคุณแม่สามารถลงมากระตุ้นน้ำนมได้เราจะมีพยาบาลประจำห้องนมที่สอนให้ความรู้คุณแม่ช่วยคุณแม่ในการให้นมลูกนะคะเพื่อเตรียมความพร้อมให้คุณแม่อยู่แล้วนะคะเนาะ ค่ะ คุณพ่อตอนนี้ คุณพ่อเราจะเปิดม่านโชว์ด้านนอกอยู่นะคะใช่ใช่ค่ะยังตั้งแต่โควิดยังไม่ได้เปลี่ยนค่ะ แต่ว่าเราจะเปิดม่านโชว์ให้คุณพ่อดูนะบ่ายโมงบ่าย 2ถึงบ่าย 3ทุกวันนะคะตอนนี้ก็คือที่เข้าไปอุ้มได้เยี่ยมได้ก็อาจจะยังเป็นคุณแม่ท่านเดียวอยู่นะคะหรือว่าก็ยังไม่แน่ใจว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะคะเนาะ แล้วก็ที่ปั๊มนมที่บอกอะค่ะในช่วงที่คุณแม่ยังไม่ได้ลงมาไม่ไหวอะไรเงี้ยค่ะเราสามารถปั๊มกระตุ้นน้ำนมได้เพื่อจะทำให้น้ำนมมาเร็วขึ้นเนาะถ้าเกิดอยู่ที่โรงพยาบาลเรามีน้ำนมปั๊มนมลงไปส่งให้น้องได้เพราะว่าที่แผนกก็มีคุณแม่หลายท่านที่ระหว่างอยู่โรงพยาบาลคุณแม่ส่งนมให้น้องได้ทุกมื้อเลยใช่เราก็จะใช้ที่ปั๊มแล้วก็ถ้าคุณแม่แข็งแรงลงมาไหวเราก็ลงมากระตุ้นได้วันละ2รอบนะคะเนาะ แต่งตัวเสร็จแล้วเราก็จะใส่ถุงมือให้น้องนะคะ แล้วก็ห่อตัวเนาะอาบน้ำเสร็จเราก็จะห่อตัวนะคะห่อเหมือนเดิมเลย <laughs> พออาบน้ำเสร็จเราก็ห่อตัวให้น้องห่อเหมือนเดิมเลยเหมือนตอนที่เราจะสระผมให้น้องนะคะเนาะแล้วก็ หวีผมให้น้องนิดนึงค่ะหวีผม เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณพ่อคุณแม่ท่านไหนมีข้อสงสัยอะไรจะสอบถามไหมคะ มีไหมสามารถถามได้นะคะ ถามไหมแต่ว่าถ้าท่านไหนมองไม่เห็นหรือว่าฟังไม่ทันดูไม่ชัดยังไม่ต้องกังวลนะอย่างที่บอกนะคะถ้ามาคลอดที่นี่คือเราจะมีคลาสสอนอีกทีหนึ่งนะคะตอนที่คุณแม่มาให้นมก่อนกลับบ้านเราก็จะมีเตรียมความพร้อมให้คุณพ่อคุณแม่ก่อนที่จะกลับบ้านอยู่แล้วในการดูแลน้องนะคะเนาะ โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ